ผมใช้วิธีดีๆคุยไม่ต้องห่วง มือผมอยู่ข้างหลังนี่ เก่งทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง ว่าไง ไอ้สันขวาน ไอ้สันขวาน เฮ้ย เก่งจริงไม่ใช่เหรอไอ้มาเฟียขี้แย ใช่มึงไหมวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ใช่มึงไหม
เข้าไปไงอย่าเข้าไป
นี่ ใช่ไหม ไอ้สัน
พี่ชูวิทย์ถอยหลัง29ครับ29ครับ29ขอบคุณครับ
สันธนะประโยชน์รัฐจะทำผิดวินัยร้ายแรง เกี่ยวข้องกับการพนันตั้งบ่อนการพนันกระทำการโดยประทุษร้ายได้เสียบ่อนการพนัน เฮ้ย เอาเลย กูรับปากว่าไม่ทำอะไรมึง ไม่ต้องกลัว เอาต่อหน้าดีกว่ามึงอย่าลับหลัง อย่าเก่งลับหลัง อย่าตามมา มานี่เลย เอาเสียงดังหน่อยดิ ใส่กระโปรงมาเปล่าเนี่ย ดีกินไปเรื่อยเก่งทุกอย่าง
เสียเวลา
เป็นนายกสมาคม บริหาร สมาคม มีการจัดพนัน เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ทำหมายค้นค้นในสมาคม
โอ้โห
ว่ามึงทำงานต่างประเทศไงทำไมบางกอกน้อยวะ
โจรแม่งร้อยศพผมก็ ทำงาน
เฮ้ย
จัดการมาแล้วไอ้อย่างนี้เศษขยะไม่ได้อยู่ในสายตาหรอกนะ
ได้ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธข่มขืนใจเจ้าพนักงาน
ไม่ต้องกังวลเอาวิธีการ ที่มันเป็นภารกิจที่มาวันนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย
แกนั่งอยู่นู่นแกนั่งอยู่
มีความประพฤติชั่วร้ายแรงว่ะไอ้สัน มึงประพฤติชั่วร้ายแรงเลยเหรอ โอ้โหแล้วมึงจะไปตรวจสอบใครได้วะ
เฮ้ยกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะคอแห้ง
คอแห้งกูไม่คอแห้งหรอกกูว่ามึงเจ็บปากไว้ดีกว่า
เอาตรงไหนดี
เดี๋ยวกูพอเนี่ยไอ้ควาย มึงไปสู่อุทธรณ์ก็เลยไล่กูออก ขอคุยกับมันหน่อย คือมันเก่งจริงอ่ะเฮ้ย มึงเก่งจริงมานี่ดีกว่าว่ะกูไม่ได้ใช้กำลังหรอก
ไม่ครับไม่ บอกไว้นะบอกไว้
สีดำสีดำ ระวังระวังเหยียบไม้แตกนะครับ
ไม่ใช่จะถามมัน
พี่ชูบล็อกไว้นะพี่ชู
ว่ามันไปเดือดร้อนอะไรกับไอ้ทุนจีน
ดันเข้ามาพี่ชูดัน
ไม่จะถามมันดีๆ
เข้ามาเลย
รูดหล่นไปนิดนึง
จะถามมันดีๆไม่ได้ไม่มีอะไรหรอก ขอถามมันดีๆหน่อยนะ ว่าไง ว่าไง นาว่าไง เฮ้ย มานี่นะ มานี่เลย เฮ้ย มึงมานี่ดีกว่า มึงอย่าเป่าปีเลยฮะ ไอ้มาเฟียขี้แย ไอ้สัน ไอ้ควาย มึงเก่งจริงไหมเหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า มาคุยกัน เฮ้ย มึงจะพูดอะไรพูดให้กูได้ยินหน่อยวะใส่กระโปรงมาเปล่าวันเนี้ย ใส่กระโปรงมาเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ มันอยากจะคุยไม่ใช่เหรอที่อยู่ต่อหน้าทำไมไม่พูดวะ ฮะ เฮ้ยนี่ชื่อมึงหรือเปล่าที่ถูกไล่ออกอะ ใช่มึงหรือเปล่า ใช่เปล่า ไปไหนวะ เก่งจริงไม่ใช่เหรอ เอา ไปไหนอะ มึงถูกไล่ออกจากราชการแล้วยังมีหน้าที่ไปตรวจสอบคนอื่น ไปไหน มาตรวจสอบดิเดี๋ยวกูจะเปิดซิปให้มึงตรวจ